เอาละครับ ก็ <coughs> ถ้าใครสังเกตนะ ก็คงจะสงสัยว่า ปกติผมจะอัพวิดีโอทุกๆ1สัปดาห์นี่นะทุกๆวันเสาร์ แล้วเสาร์ที่แล้วหายไปไหน เสาร์นี้หายไปไหนนะ โอเคสำหรับใครก็ตามที่คิดถึงขนาดนั้นผมก็ขอบคุณมากๆนะที่ยังสนใจและติดตามกันอยู่ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าใครก็ตามที่ได้ตามผมไปในเพจ Facebook ของผมด้วยแล้วเนี่ยก็จะได้เห็นว่า ช่วงนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับผมเนาะ ก็คือผมได้งานใหม่นะครับ งานสถานที่ใหม่ ซึ่งงานเนี้ยมันใช้เวลา 6 วันต่อสัปดาห์เนาะ ก็เลยเป็นเหตุให้ผมไม่ได้มีเวลาว่าง มากพอที่จะได้มาทำวิดีโอแบบ ตีตารางอะไรให้มันชัดเจนแบบเมื่อก่อนละ ทีนี้พออะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย มันก็เลย ทำให้ หลายๆสิ่งที่ผมวางแผนจะทำไว้มันพังพินาศนะ ผมต้องมาจัดตารางตัวเองกันใหม่หมดเลย แล้วนั่นรวมไปถึงตารางการทำวิดีโอด้วยนะครับ ก็ ผมมีแผนเนาะมากมายที่จะทำอะไรก็ตามแต่ที่ผมได้นั่งดูออกไป แต่ว่าด้วยความจำเป็นหลายๆอย่างก็เลยเป็นอย่างนี้พูดจาวกวนมากไปละ เอาเป็นว่า ไม่ต้องตกใจนะ ผมไม่ได้หายไปไหน ผมไม่ได้ล้มเลิก channel โดยที่ไม่บอก ผมจะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยวิดีโอมันอาจจะไม่ได้ออกมา ต่อเนื่อง หรือว่า เขาเรียกอะไรนะ ออกมาคงที่แบบที่ผมเคยทำได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ภาระรับผิดชอบอะไรก็เยอะขึ้นเนาะ หลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไป ใครก็ตามแต่ที่ยังตามกันอยู่และคิดจะตามต่อไปในอนาคต ผมขอบคุณมากๆจากหัวสุดหัวใจเลยครับ วิดีโอนี้ผมไม่ได้คิดสคริปต์อะไรเอาไว้เลยนะ ก็มันอาจจะกระตุกกระตักแล้วก็ผิดพูดจาคิดติดติดขัดขัดบ้างอะไรบ้าง แต่นั่นแหละ ผมขอบคุณอย่างสุดหัวใจเลย นะ และใครก็ตามแต่ที่คิดว่าจะตามต่อไปในอนาคตก็รอดูนะครับ ผมก็จะพยายามทำแนวคิดอะไรต่างๆที่ ผมคิดออกมาจากการดูการ์ตูนเรื่องต่างๆ เหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไป ส่วนใครที่อยากจะติดตามว่าแต่ละวันผมเป็นยังไงจะทำอะไรยังไงบ้างเนี่ย ผมจะทำบันทึกเกี่ยวกับการดูอนิเมะนะครับ ลงไว้ใน เพจของผม ถ้าวันไหนผมไม่ได้หลับคาคอมหรือว่าไม่ได้ลืมเขียน หรือว่าไม่ได้มีกิจอะไรเป็นพิเศษที่ทำให้มาเขียนไม่ได้นะ ผมก็จะลงไว้วันละตอนวันละเรื่องวันละ จะบอกวันละตอนที่ดูนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆกับความคิดเห็นของผมอะไรต่างๆคุยกันผ่านทางนั้นได้นะไม่มีปัญหา ก็ วิดีโอมันก็ไม่ได้จะมีอะไรยาวไปกว่านี้แล้วล่ะ เพราะไม่แค่อัปเดตชีวิตให้ฟังกันเฉยๆ แล้วก็มาบอกว่าผมไม่ได้หนีไปไหนนะ ไม่ได้หายไปไหน ก็นะครับ โปรเจกต์ถัดไปที่ผมกำลังจะทำอาจจะเป็น Gunslinger Girls นะ ก็พูดชื่อกันเอาไว้ตรงนี้เลยดีกว่า เผื่อว่าใครอยากจะไปดูนะหาดูกันเพื่อที่จะหาข้อมูลเตรียมตัวกันเอาไว้ก่อน เพราะว่าแน่นอนนะครับว่าวิดีโอที่ผมทำมันจะเป็นเหมือนเดิมนะ ผมจะไม่ได้ปูอะไรให้คน ทั่วไปที่ไม่เคยดูเรื่องนั้นๆเนี่ย ได้เข้าใจมันมากนัก ก็3 นาทีกว่าแล้ว เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ แค่อัปเดตชีวิตให้ฟังกันนะ มันไม่น่าจะมีอะไรอย่าง ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ แล้วก็ ขอบคุณอีกหลายๆครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ ปิ้ว